แดดนี่ต้นต้นกินข้าวบ่ได้เลย
มันบ่ลงน้ำสองคนนั่นหัวฮะเล่
พวกกระดำว่า ใส่ได้อยู่
นี่ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ บ้านเพิ่นนั่นสิเฮ็ดแนวนี้สบายดีทุกคนมื้อนี้พบกับน้องอูเนาะพบกับน้องอูล้องชานอันนี้อูมานามื้อนี้นาน้าสาวดำนาแล้วอูมาลกกาซวยเนาะฮะส่วนอันนี้น้องตุ๊กกับน้องคุกกิ๊กเนาะคุณกำลังมาคุณ <laughs> แล้วอูสิไปลกกาแล้วก็สิไปหาบกาซวยน้าสาวเนาะไปเจอกันนะทุกคน มันคือโมวุ่นคือเขาอะ
มื้อนี้มื้อนี้น้องอูใส่สุดสวยสวย
คันแบบบ่เชื่อจะรับบ่แม่นเฮานะ
เออ
ย่างไหวเลยครับย่างกูตา
นี่คล้ายๆกันได้นี่ คนมาโลกากับ <laughs> สงสวยสงสัยเป็นน้องอุ๋มกับน้องอิ๋ม
มื้อนี้นานาสาวดำเด้อโอ้ยตายตาย
นี่ ดำก็ได้ดำน้อยเดียวนึง
เออน้ำบ่มี
โอ้สวยงามมาก เหมือนเดินแฟชั่นในอันแคทวอล์กเลยเนาะ
มันว้าวมันละ
<laughs>
ไปชอบซื้อเสื้อโบกแล้วบ่ได้อันเสื้อโบกแบบอันยาวๆอะนะ
บ่แวะเอาอยู่เฮือน
ผู้ป่าวาสปี
เออ มีแล้วบ่เห็นปลาตายฟูน้ำอยู่
เมื่อวานเราก็เห็น
อืม แต่บ่มีเวลาได้เก็บเนาะ โอ้น
น้องตุ๊กก็ลงขี้ดอก
ฟอนมาเนาะโอ้ไก่บ่เห็น
ไกลบ่
เออ
ย่าบาเพิ่นมาดำเฮอนี่ขอค่อยท่ายเพิ่น
งาน
ทุกคนน้องอูเห็นนั่นเขาเจ้าดำนาอยู่อันอยู่เสียงตุงนะน้องอูก็ติดตามคลิปอยู่เสียงตุงอยู่เนาะแบบเห็นเขาอันแบบ เขาไอ้แป้งถ่ายคลิปแล้วคนเขาดำนานะเขาเจ้าที่ดำแบบนี้เดี๋ยวที่สาธิตให้เพิ่งเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวแกมัดหนึ่งก่อนประมาณเลยเนาะเขาเจ้าที่จับแนวนี้แหละอูสังเกตนะเขาเจ้าที่จับแนวนี้เจ้าไม่เขาเจ้าเช็ดแนวนี้แหละเฮ็ดแนวนี้แล้วเอาลงเฮ็ดแนวนี้
แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเนาะ
เออแล้วก็เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เอาลงเฮ็ดแบบนี้แต่บ้านน้องอู้
แล้วแล้วเพิ่นดำไวบ่ล่ะ
ไหว
อืม
ลึงที่บอกเดี๋ยวบ้านน้องอู้มันจะเฮ็ดแบบนี้ทุกคนแบบนี้สิเนาะสิเนาะจะปีเนาะ
อืม
หัวปูมือเน้น
เออสิ ใส่ได้อยู่บ่สบี
ใส่ได้อยู่
นี่
<laughs>
นี่นะ ประมาณนี้เนาะ บ้านเพิ่นนั่นสิเฮ็ดแนวนี้ สิเออเพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้อีกจับอันนี้อีก
จับปลายไปทางหน้าเองบ่
เออแล้วก็แนวนี้
แต่ว่าหน้าหนาวสิบ่งามบ่เนาะ
จังหวะ
เพราะว่าจูเฮามันสิไปลวงเดียวไปสิเนาะ
เออ นี่
ก็คือว่าแล้วลึงไผลึงมัน
เฮาเราเฮ็ดแนวนี้เฮาเนาะ แนวนี้เนาะ
อืม
แนวนี้ตองง้อยถึกแม่ดาวแท้ว่าดำนานี่ นี่ประมาณนี้
ลิ้นน้ำลิ้นน้ำแม่ ลิ้นน้ำแม่ ละคน
จัดการกุ๊กกิ๊กดำจนได้ไล่เติบเนาะ
ดำ
เอามาเพิ่มหมดแม่กันสิดาว
เฮ็ดจังไดกะยาแม่หนากู
<laughs> ว่า
คุณได้ปะ พูดไม่พอเลยน้องกุ๊กกิ๊ก ประมาณนี้เนาะ
เอาเรื่องติ๊กต็อกเลย เรือดำเลยนะ
นี่
เบิ้งเอเจอร์
นอนดำประมาณนี้ น้องตุ๊กนี่อาอาชีพเก้าปีกายเลยแม่นฮับเมาดำนา
ทำเมาลำหนักสุดยอดมาก
ไปทุกมือเลย
จะตัดมาที่ปีนี้ตั้งแต่ทำ YouTube
มีเวลาไปเลย
เอาดิอย่าเฮ็ดกูคัดงอม
อะ ไปวันนี้
ดำให้มันหมดอันอยู่มือ
อย่าเฮ็ด
ดำประมาณนี้
เออไปกินข้าว
ปนันทาเพิ่นดำหัวเวียนสิไทยเพิ่นดำเฮอเบิ่งว่าเป็นอะไรเด้อ
กูท้องแซ่บ
กินแล้ว เอากาไปยายกิ๊กไป
ไปที่เธอเอาไปสักห้ามาถึงแล้ว
ไปหานจะมันไหวจ้า ซิ่วนี่ก็ได้
รถอีแตนก็
เขาดำแบบดำแล้วบ่อยากให้หมดไวอะนะ เออ
พันละบุยากลับเยอะอีก
บ่อยากบ่อยากกัน
พัดกองง่ายเงือบ
นี่ทุกคนเฮาก็เอา กามายายเนาะ หาบมาแล้วก็มายายเพราะว่า เพิ่นให้คนมาเมาแล้วเราต้องยายกาให้เพิ่นเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศทงไฮทงนา อันนี้นาน้องอู้กับนาน้องตุ๊กไม่มีน้ำเลยทุกคน มีแต่นาน้องกุ๊กกิ๊ก กิ๊กก็น้อยเดียวนึงนากับน้ำก็ได้ พอจะดำเท่าหันนึงดำเฮอนี่กับเฮอนี่ได้เรือนั้นก็ดำบ่ได้แล้วกับเฮอนั้นเนาะสปีเนาะกันสิดำได้เนาะ
ได้ดอก
บ่ได้แม่นบ่
แต่ตอนนี้ก็ยังคาดยากอยู่เนี่ย
นี่ แมน อันนานี่คือว่าบ่เห็นน้องอู้กับ แม่กุ๊กกิ๊กอันเดอร์ดำย้อนสาเหตุที่ว่าเอาคนมาเมาเลยทุกคนเพราะว่าการให้พวกเราดำเองนี่มันซีซ่าเพราะว่าเราฟ้าวนำน้ำนะคันถ้าแบบว่าน้ำมันไล่ๆแล้วเราจึงค่อยแบบว่าค่อยดำเองหันได้นะสปีเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้น้ำมันน้ำมันแบบว่า
น้ำมันฟ้าแดดแล้วน้ำมันแห้งไปตลอด
เออเราแล้วฟ้าวเอาคนมาดำเพื่อมันแล้วนะ อยู่ลาวเมาละหนึ่งไร่ สามแสนห้าสิบพันกีบ ประมาณถึก
หนึ่งพันบาท
เงินไทยหนึ่งพันบาทนะทุกคนมีจากไรนะสปี
หาสปีรวมทั้งหมดมีสี่ลาย
แต่ว่าดำบ่หมดเนาะ ดำบ่หมดก็ได้ประมาณสองไร่ปลายแล้วนี่เนาะ
ก็ลายไป
ประมาณสองไร่ปลายก็สิหมดประมาณสองพันปลายกว่าบาทนะคะดำนาทุกคนเข้าอันเดอเฮาไว้เลี้ยงเพิ่นเด้อเพราะว่าเพิ่นมาเมาแล้วเพิ่นเอาข้าวมากินเองอันเด้อละแต่ว่าเฮาคันเฮาอยากแต่งอันเด้อเพิ่นกินก็ได้อันนี้นะ
กับอัน ลูกตาอีก
เออเฮาเป็นคนโลกกาเฮอเพิ่นโลกกาเฮอเพิ่นยายกาเฮอเพิ่นแล้วก็มีแต่เพิ่นมาดำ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 ให้เนาะทุกคน เพิ่นดำเบิดเดียวนึงสิหมดละ
โลกกากับบัวไหวเข้าเข้าดำใบโพดจ้างอีก
แมน จ้างอีกจ้าง จ้างคนมาโลกกาอีก โลกกาหนึ่งร้อยมัดต่อสี่สิบพันกีบ ประมาณหนึ่งร้อยมัดต่อหนึ่งร้อยกว่าบาท
รอยสาวเลยนะ
ร้อยสาวบาทประมาณนี้แหละแม่นฮอดโว้ยร้อยสี่สิบ ฮอดว่ะประมาณร้อยสาวบาทเนาะทุกคนหนึ่งร้อยมาต่อหนึ่งร้อยสาวบาท เป็นเงินลาวสี่สิบพันกีบเนาะค่าจ้างกับประมาณนี้ แพงอะไรนี่นะ
แล้วเข้าโลกคันได้ไล่ได้หัน
เออแต่เพื่อนโลกคันได้ไล่ละ
ห้าร้อยหกร้อยแล้วได้หัน
อืม
เป็นซองคันคันเข้าได้ห้าร้อยก็เขาก็จ่ายเข้าซองแสนกีบ
เออ แมน
ซองแสนกีบก็ ประมาณ หกเจ็ดร้อยบาท
อืม
เนาะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละ
เป็นแล้วไปนะแล้วก็เฮ็ดนาเทื่อนึงเนาะลงทุนซื้อน้ำมัน ค่าคนดำแรงงานอันเดอร์แด้ไล่รวมไปรวมมากะตกเกือบประมาณสองล้านเฮาบ่สองปี
ฮอด
ฮอดเนาะสองล้านกับประมาณเจ็ดแปดพัน เนาะเจ็ดแปดพันบาทประมาณนั้นเฮ็ดนาเทื่อนึง
อืม ประมาณนั้น
ต้องมีค่าใช้จ่ายดี ปีนี้ฮันนาน้องตุ๊กกับนาน้องอูคือสิบ่ได้ดำดอกละ กาคือสิทิ่มมันเดลาลานะเพราะมันบ่มีน้ำคันว่าสิไปจูบน้ำแต่น้ำสารพุ่นมาฮัน มันอันนั้นล่าทุกคนเคยเฮ็ดแล้วมันบ่ได้เข้าแล้วก็ อันเพราะว่าเขาจูบมาใส่แล้วมันก็หมดเด้ค่าน้ำมันที่ไปจูบค่าเครื่องชอกเครื่องจักรอันเด้อแหน่งเอาเงินที่เราไปจูบน้ำมันนะมาซื้อข้าวกินนั้นกุมปีก่อนเนาะ
อืมค่าน้ำมันคันเฮาเฮามันอยู่ไกลน้ำสารนี่บ่แม่นฮอดสองร้อยเมตรพุ่นบ่
อืม มันอยู่ไกลเด้มันบ่ได้ไกลเด้สองร้อยเมตรสองร้อยเมตรปลายพุ่นเลยทุกคน
อืม
ส่วนเขาสิจูบมา ก็เลยแบบว่าอืมมันเป็นแบบนี้เนาะ
ซึมมานำทาง
แต่ว่าเรื่องเสียดายกล้าก็เสียดายนั่นแหละแต่เฮ็ดแนวใดเนี่ยมันบ่มีน้ำเนาะ
ใจหลายๆ
นี่ทุกคน ยายกาใกล้แล้วแล้วเนาะในบิ๊กยายฮันละก็แล้วละ นาน้องตุ๊กแอนน้องอูปีนี้เงียบเหงามากไม่มีน้ำสักเองเลย ที่น้องอูว่าไปทุกคนเนาะคันว่าดูดมามันก็
แห้งคือเก้า
ดูดมาพูดประมาณสองร้อยเมตรคือสปีว่าแหละดูดมาแล้วก็ แห้งคือเก่าบ่ได้เข้าได้น้ำเพราะว่าเคยเฮ็ดแล้วเนาะ
เสียดายกะ
อืมกล้างามขนาดเนาะ ว่าบ่ได้บางเทื่ออาทิตย์หน้าหรือว่ามื้ออื่นมื้อฮือฝนตก
อืม
เข้าพรรษาก็มาแล้วนะค่ะมัน
เอาเพราะว่าฝนสิไปฮอดอันนั้นพุ่นได้กะเข้าพรรษาพุ่นได้
แม่นบ่
ฝนยาวเติบ
ได้ดำอยู่นะ
เหนื่อย
ไหน
ติ๊กติ๊ก
กุกกิ๊กเอาปลาเชื่อได้ปลาไล่บ่อยู่กลางนา
ทุ่งไป
นี่ทุกคนได้ปลาอยู่กลางนาเนาะ
จะไปเอาถุงก่อนนะ
มันเข้ามาจากลำสาน
มันเข้ามาจากลำซัน
น้องสารไล่เข้ามา
โอ้ยบิ๊กมันออกบิ๊กเอาไหม กินปลาเต้น
ปาเต้น
อันนี้แต่ก้อนมันเป็นอ่าไม้ใหญ่ๆแล้วเพิ่นมาทางมาบุกมาเบิก
นี่แหละคนนั้นคนไทยเพิ่นฮ้องว่าต้นตะเคียนน่ะ
เออแม่น่ะ
เออคนลาวฮ้องต้นแขนอันนี้ค้อนอยู่อันนั้นหันเฮาก็แม่นต้นตะเคียนหมดแล้วบ่
โอ้ต้นตะเคียนทุกคน
เออ
คนลาวเอิ้นต้นแล้วก็ต้นแขน
เออ
ไม่แขนเนาะ
อืม
เอาบักแล้วเอาไม้ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮือนได้ซานว่ะ
โอ้ก็สิแม่นแหละเพิ่นไปเลื่อยเอ็ดไม้เหือนไม้ซ่า
เอาคำเจ้ารถจักรมาว่ะ
เออเมื่อนำวะ
ตะกี้มันมีต้นดอน
แล้วก็เมื่อ
ดอนแถวตุ๊กตาอะไรมันมีต้นยังสูงอยู่ได้เพียงปลายมันซักสูงสู
อืม
งแม่กุ๊กกิ๊กกับแม่ตุ๊กตาตอนยังน้อยหาบกามาตอนทางคุณ
เออแต่
เฮ็ดไม้ไม้กานะเฮาบ่เห็นเด้เนาะทางนากาบังสิเนาะ
เออ
ไม้ที่เฮาหาบนะตำกระตอบบั่มลงลุมพุ่น
<laughs> แต่ก่อนอันนี้ก็เป็นนาอันนี้ก็เป็นนาแล้วมองป้าไม่อัน
อย่าง
ยางก็เป็นนา
เอาให้ลุกขึ้นไหมอันเด็กอันนา
ทางมา
ตะกี้ได้โอ้สองร้อยป่ายสามร้อยกระสอบคุณได้ เฮ็ดน่ะแต่บริจ้างพอได้ดำเอง
อีเมียว่าดำเป็นสิบปลายมือนะ
โอ้ยดำมือคำนึงกับไม่สิบห้าคำก็เกือบบริเข้าบ้าน
อ่า
ป่ายมือเป็นเดือน
กิกแล้วแล้ว
ไง
นี่นะทุกคนเขาจะดำนา
ตีนล้างมือมัน เอาแล้วลูกบ่ยอมเสื้อเกิบแม่มาอีกล่ะ
สิเมื่อแล้วตก ติ๊กเมื่อวะ
ที่มาอะไรแล้ววะ
เอาสิเมื่อก็เมื่อเอ่ย
ไม่เมื่อเลยเหรอแม่ ไปเมื่อเลยไป
โอ้สปีเมื่อบ่ได้สปีต้องจ่ายค่าเงินค่าค่ายเพิ่นก่อน ตายเลยเขาโวยเลย
ฟ้าเอาเกิบก่อน
ไป นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเกียมโตกลับก่อนเนาะเพราะว่า อ่า มาช่วยนาโลกาแล้วก็หาบกาแล้วก็ยายกาให้เพิ่นแล้วแล้วเนาะคันว่า อ่า มือมือหน้าเอามือทางนี้มามือทางพุ่นมา อ้าวเออขี่มือนำเราไปเอารถจักรอยู่พุ่นไปขี่ อ่าไปไปสนะ เออเออเออเดี๋ยวท่ากูกิ๊กก่อนกู
บ้านดิ้วมือ
ตุกสิเมือก่อนแม่นบ่
แม่นเดี๋ยวจะไปเจอกันอยู่ทางคนแหละ
ไป ใส่แล้ว
ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เอออูอูสิกลับทางนี้ทุกคนเพราะว่าท่ากูกิ๊กเนาะ กูกิ๊กเคลียร์ธุระกับแม่ก่อน ตอนนี้อูกำลังสิย่างกลับเนาะ ธรรมศาสตร์บ้านน้องอูก็ประมาณนี้แหละทุกคน ปีนี้ได้โซบ่ได้โซ skill การดำนาให้เบิ่งซ้ำเนาะแต่ก็ได้ดำน้อยนึงเนาะทุกคนให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นมาเหมาเขาก็เลยแบบว่าอ่ะให้เพิ่นดำหมดเขาบ่ได้ดำ มีตั้งแต่ลกกาแล้วก็ยายกาให้เพิ่นเนาะ มื้อนี้ น้าสาวเฮ็ดแกงหน่อตำหุ่ง กินอย่างแซ่บนัวน้าเคยกินข้าวแล้ววะ นี่เสียดายเนาะน้าเคยเนาะบ่มีน้ำเนาะ นี่ ปลาไม่ซักอันนี้ทุกคน โอ้ย ท้องฟ้า คลิปนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อ นะเคย <laughs> บ๊ายบาย